สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ
บุกครับบุกครับ
ก็วันนี้นะคะเราก็บุกนะคะ ทหารบุกนะ เราก็เดินหน้านะคะทำความดี
เราไปสร้างความดีร่วมกันนะผมวันศุกร์นะครับผมวันนี้นะครับผม
วันนี้นะคะ เราก็ลงพื้นที่อย่างจริงจังนะ ก็ ร้านอะไรนะเขาโทรมาเมื่อกี้นะ เออเออนั่นแหละเขาโทรมาของกำลังจะออกไปส่งนะคะ
โอ้แจ๋วเลย
นะ ก็เลยบอกพวกหนูก็กำลังจะไปเหมือนกันค่ะว่ะ
มาโซ่แข็งแรง
เป็นอย่างคือบอกเอาทั้งหล่อไปก่อน
โบ
แต่ว่าเนี่ยมันสิถือเล็บครบเจ้าของเนี่ย
เออ
แจ๋ว
แจ๋วแจ๋วพี่น้อง
ไปไม่เอาไป
เราเราชอบของแปลก
เออ
เขาดีไหม
มันมันต้องทางนี้ขึ้นไหน
เดี๋ยว ไป
เออ มันแดกนี่ได้ยินย่ามห่อขึ้นแต่ละเบียนะ เพราะว่าผมมันจะได้แบกไม่หนักกว่าเพื่อนนะ
ใช่
เออ
ใช่มันจะเบากว่าเพื่อนนี่เห็นไหม
เออ
อันแบบว่าคนอยู่ข้างหลังนะมันจะเบา
ใช่
สังคมนี้ได้น่าอยู่ยิ่งขึ้น
อืม
มันต้องมีคนอย่างพวกเรา
เอานั่งร้านเด้อ
ฮะ เอานางร้านขึ้นก่อนบ่
เอานั่งร้านขึ้นทำไมสวมกรุ๊บสวมกรุ๊บโลด
เออเนี่ยไปเลยนะลางๆน่ะ อีที่สุดลางๆช่วยนะ
ตอนนี้ครับเคลื่อน
อ่านะคะ ทางโน้นก็กำลังจะไปรื้อนั่งร้านนะคะ
บอยนะ เกี่ยวงานกิจกรรม
เพื่อที่จะเอาไป ยิงสกรูนะคะ สังกะสีมุงสังกะสีนะที่บ้าน ของผู้ไม่มีโอกาสนะคะ เอาเอาลงตัวนี้ไปแห้งไร กันละล้ม
หมดเนาะ
ครบแล้วนะคะ เอาหนึ่งชุดนะที่เหลือก็เอาไว้ให้อีโพเพิ่นซ้ายหน่อยนะคะ เพราะว่าอีโพเพิ่น
ไปกี่ชุดชุดเดียวบ่
พอ ถ้าเราซื้อล้อมันเหมือนของอีโพเนาะก็คงจะดีเนาะโพเนาะเวลาไปเนาะ มา
พันหกพันหก
พันหกบล้อมันนะบอก
ไป ไม่ผมไม่ได้ไปนั่งมาผมมาครับเมื่อไหร่นะครับ
สวมเอาใช่ไหมพ่อ
เออสวมมาเลย
อืม ล้อล้อนั่งร้านนะคะ ก็สวมเอาเลยเนาะสบายนะคะ เออล้ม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 
โอ้ลงไปลง โอเคครับผมเดี๋ยวไปพอกันอยู่หน้างานนะครับ
วันนี้นะ เราก็มีผู้บ่าวนะ ผู้บ่าวไทโซ่บังกล้องเขานะ
เอ็ดนายบอกว่าสู้ตายนะครับ
ผู้บ่าวไทโซ่แล้วก็พี่เอกกี้ซียูนะคะ เราก็ติดปากแล้วแหละเรียกผู้บ่าวไทโซ่นะแกชื่ออะไรก็ช่างแกนะคะ
บ่าวบ่าวติดโซ่นะครับ
อะไรแป้นหล
อ่าพ่อมาต่อยก็เตรียมตัวอย่างขมักเขม้นนะ ส่วนนายโพธิก็กำลังมัดนะพี่น้องนะหนึ่งสองอึบโอ้โหเบามากๆพี่น้อง ใช้มือเดียวยก
คลิปนี้ได้ ต่อสู้คลิป
<laughs>
เป็นไรเป็นไร
นี้ได้ ยังยังทำ
ตอนนอนไอ้โน่นอ่ะ
โอเคนะครับผม
ฝันดีไหม
เดี๋ยวไปเจออยู่หน้างานนะครับ
บ่ได้ฝันหยังเลยพ่อ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะ
เอ้ยวะ
อย่าได้จากสองตัวหรือสามตัวเนี่ยนะ
ครับผม ละออกนะก็ได้สวัสดีครับ
ได้ได้แต่ที่หนึ่งบอก
ฮะ
ได้แต่ที่หนึ่ง เออโอเค
เออได้สด
ตะเลยเลย
ฮะ
เขาบอกกูไหนเดี๋ยวป้าบอกกูไหน
เอาต่อตัวไหน
อ่า
เออ
ลุยๆกันเลยพี่น้องวันนี้นะ บุกหน้างานนะ
โอ้ต่อ
เรื่องมุ่งเลย
ตรงเนี้ย
วันนี้คาดการณ์ว่าอย่างไรไอ้นาย
คาดการณ์ว่าน่าจะเสร็จ
น่าจะแล้วเนาะห้องน้ำหลังแรกเนาะ
ไม่เราเนี่ยแหละเสร็จ
ฮะ
เรานี่แหละเสร็จ
เสร็จแบบไหน
ก็ตอนนี้ปวดแข้งปวดขา
แน่นี่แน่น่ะเหรอ อ่า
เพราะว่ามันไม่ได้ออกกำลังมานานแล้ว
โอ้ยเมื่อคืนค่อยบอกว่าไปเต้นหมอลำก่อน
เมื่อคืนทำไมไม่ออกอ่ะ
นะฮะเนาะ
ไปเต้นหน้าฮานก่อนแล้วพรุ่งนี้เราก็ไปลุยงานกัน
คืนก็ น่าจะออกนะ
เอกกี้ไหมเอกกี้บอกฮะ
เอายันเมื่อคืนเลยเมื่อคืนนี่ไปเต้นหน้าห้านไม่ได้ไปบอก
นี่ เอกกี้มาดิเนี่ย
ไปเต้นน้อยเดียวไหม่พ่อแปด
รับ
ค่อยไปอยู่เมื่อคืน
นาทีเอง
ค่อยไปพาลานไปเที่ยวเยอะ
เดี๋ยวเราเอาของดีเราไป
อันนี้พ่อพวกที่มีอายุพวกนี้มันปวดแข้งปวดขามันไม่พาหนูไปเต้น
อ๋อ
แมน
อืม
อ่ะ
หนู
โอ้ยเฮาก็ไปผู้เดียวหมอต่างกันจะบ่บ่จะบอก
หนูก็เลยได้เต้นแปดนาทีเมื่อวานน่ะ นะพี่น้องเราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขึ้นรถขึ้นเรือเรียบร้อย
เอา เอารถซิ่งรุ่น
ค่ะ เอาลอนน้อยลอน
หน่อย ไปแอมเอานะ
แอมห้องน้ำไหมคะพ่อ
เอ็ม
จ้า
อย่าลงมุงมุงก็ได้งั้นหมด
บอกแล้วมุงเอาอีกแบบนึง
แบบมุงก็ได้งั้นมันงามเลย
อันนี้เอามุงก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เฮ้ย
เอาเลย
ไฟไฟสองหลอด เออไฟสี่หลอด
ในช่างเรา
เอาเราไปกี่บ้านถึงเอาไฟสี่หลอด
อ๋อช่าง ช่างไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่ถึงเวลา
ไป
เอาผ้าห่มด้วยผืนหนึ่ง
เอาไปนอนเลยบอก
เอาเข้าภูมิบอก
เออเราไปบ้านหลังเดียวใช่ไหม
ได้เอ้ยสองสองดิตรงนั้นน่ะ
เออเอาไปผืน ตรงนั้นสองหลังเหรอ เออเอาไปสองก็ได้
อ๋อ ดักงอ เลิกงานมากเลย
เราก็มีผ้าห่มไปด้วยนะคะ จากคุณป้าน้ำหวานนะคะ แล้วก็หลอดไฟจากคุณอะไรนะพ่อ
คุณ
เอาพ่อเป็นคนแกะนะพ่อก็จำไม่ได้นะคะก็ขอบคุณ
อะไรนี่แหละ
เอฟ ซี นะคะ ที่ส่งหลอดไฟมาให้นะคะ
พ่อคุณมีหลอดไฟบนนั้นเหรอคือตาฮักแท้
บ้านแปดหลัง นะแล้วก็ผ้าห่มด้วยนะคะ วันนี้นะ
หลอดไฟอะไรทำไมน่ารักจังเลย
ไม่รู้ พ่อมาต่อยก็แกะดูน้อยนึง
ไป
ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
ไป
พร้อมไหมพ่อ นี่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ พบกัน
ก่อนบ่
ใหม่
อะตอม
นะคะ
เดี๋ยวคอยไปส่งเจ้าอยู่อะตอมเดี๋ยวคอยไปห้ามของทา
สวัสดีค่ะผีมันละแตะ
เออเออเออ